สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้องก็มาพบพ้อกันอยู่ทั้งโคกผักหวานที่เก่านะคะพามาเก็บผักหวานที่เก่าละค่ะมื้อนี้เอานี่ผักหวานชุดแรกแหกหมาน้องเฮาเนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าแพรวเก็บอยู่ ข้างทางเนาะค่ะพี่น้องเอาไม่มีกระตองกล่องนะคะเนี่ยค่ะผักหวานต้นแรกของเฮานะคะก็มาพอแล้วนะคะต้นงามๆเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะเนี่ยมีตั้งแต่ยอดนะคะอ่อนอ่อนอยู่ปุ่นนะ เอามาเก็บน้ำกันเลยนะคะ มานะคะยอดอ้วรัวอยู่งามงามค่ะพี่น้องมาเก็บน้ำกันเลยค่ะ มื่อนี้ก็มากับเอื้อยคือเก่านะคะ แต่ก็บ่ได้ทายเป็นดอกเพราะว่า แยกไปไผไปมันนะคะพี่น้องมาน้ำกันก็จริงแต่ว่า บ่ได้ หาไกลกันเนาะค่ะ ไปคนละต้นเขาสามารถกับสิบ่ได้เนาะค่ะต้องแยกกัน เก็บข้างล่างก่อน หอดอ่อนๆงามๆเลย ต้นแรกในคลิปก็แหกหมานแล้วค่ะ ต้นต่อไปเป็นไดเนาะ คือจังสีนะแม่เนาะค่ะ เดี๋ยวสีแดงงามๆเลย อืมมันจะแกงเสียบอะค่ะแต่ละยอด อ่อนๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็งามค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยมียอดนะคะ มีแต่ตัวนี้ กำลังปรุงใหม่ๆ ตัวนี้ก็ กำลังแก่ <laughs> โอ้ผสมประกอบกันนะคะ ตัวหนึ่งอ่อนๆ ตัวหนึ่งก็กำลังแก่ แต่ว่าก็มีอ่อนมีแก่ละค่ะ นี่ก็ยอดกำลังงามค่ะ ต้นน้อยๆนี่ก็เต็มต้นเลยค่ะ ตัวนี้ก็งามค่ะ แต่ละต้นนี้ยอดกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ มึงนี่ งามโพด <laughs> ยอดพอดีพอดี ต้นนี้ก็อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ อ๋อต้นนี้ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้องยอดกำลัง งามเลยค่ะ หัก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  ย่างไก่ แต่หยอดน้อยๆแล้ว อุ้ย โอ้ตัวนี้ยอดยาวแล้วค่ะยาวบักคักเลย ใส่กล่องปัน ยังหลุด ว้าวตัวนี้ไหมค่ะ งามคัก ก็เลยคักมีคนมาค่ะพี่น้องเพิ่นมาหาเก็บผักหวานได้จังไดบุ สามคนเนาะค่ะ เฮาก็เก็บแต่เฮาไป ที่มันไทบ้านเขาเจ้าล่ะค่ะ จะเพิ่นมีหยังดอก ต้นนี้ก็อลังการอีกแล้วค่ะ หมดก็ได้ เต้น หาทายแต่ต้นนั้นหน่อยให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ ต้นนี้มัน ถ่ายยากนะคะ เอาต้นน้อยๆนี่ละ ยอดเต็มอยู่ ตัวนี้ก็งามๆเลยค่ะ มื้อนี้ส่งอยากห่างค่ะพี่น้องอืดๆเนาะยัง มาน้อยๆอยู่ แพ้วก็เว้นมือมาอยู่ด้วยค่ะ สองมือมาเทื่อนึงบางเทื่อบางเทื่อก็เว้นมือนึงแล้วค่ะแต่ว่าก็บ่ได้มาป่าเก่าเด้ ก็ไปอีกมันมีหลายป่าเนาะค่ะในบ้านเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นบ้านเพิ่นก็เก็บกันคักนะคะก็เลย เหลือตาจังซี่ล่ะค่ะ โอ้ ตัวนี้ก็มีแต่ยอดยอดคักๆเลยค่ะพี่น้องยอดอ่อนๆ อ่อนหลายก็ เอาแน่บ่เอาแน่นะคะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ กลับมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้กันเลยค่ะ นี่ มีแต่ยอดอ่อนๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง ยอดอ่อนๆอยู่เนาะค่ะ แกงหวานจุ้ยๆพอนะ กำลังงามๆพอดีพอดีกินเนาะค่ะ มื้อนี้หายากคักค่ะผักหวาน อึดคักเนาะค่ะ เพราะว่าแพรเว้นมามื้อเดียวนึงเนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้มาค่ะ เว้นไว้มื้อนึง บัดทีนี้มันปรุงบ่ทันเนาะค่ะ บ้านเพิ่นก็เก็บค่ะพี่น้อง มันก็เลยเหลือตาเพิ่นจั่งใดเนาะค่ะ กับเฮาก็มาเก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ แพรวก็ว่าแพรวสิเว้นไว้อีกโดนอยู่ค่ะ บัดทีนี้จักสามสี่มื้ออยู่ จั่งสิมาเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะผลงานของเฮามื้อนี้ เอาไปแกงคือสิหวานจ้วยๆล่ะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ